สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale พวกเราเนี่ยอยู่กันที่ โอ้เราอยู่กันที่สวนน้ำ ramayana ไปลุยกันเลยดีกว่า ไป let's go หลังจากที่เราสแกนมือเข้ามาแล้วเรียบร้อยเนี่ย ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากับมีตู้ล็อกเกอร์ให้เช่า มีผ้าขนหนูมีอะไรด้วยเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ ฝั่งขวามือสำหรับคนที่ไม่มีชุดว่ายน้ำ
หรือว่าซื้อของที่ระลึก
ใช่หรือว่าซื้อเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ไปซื้อกันได้เลย ส่วนแม่ฝนเนี่ย เดี๋ยวจะไปซื้อชุดว่ายน้ำเหมือนกัน เพราะว่าอยากได้ชุดว่ายน้ำแขนยาว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า มาเลย เอาชุดนี้
ไหนบอกจะเอาแขนยาวไง
นี่ไงชุดว่ายน้ำ
ถามดิถามเขาชุดว่ายน้ำแขนยาว
ชุดว่ายน้ำแขนยาวด้านนี้ใช่ไหมคะ โอ้ตรงนั้นก็มี โอ้ น้องเดลจะเอาอันนี้ เดี๋ยวแม่ฝนขอตัวไปเลือกชุดว่ายน้ำก่อนนะจ๊ะ ในนี้มีเยอะมาก ตาลายเลือกไม่ถูกขอไปดูก่อนนะ ทุกคนคะ ตอนนี้เนี่ย แม่ฝนเนี่ยหิวข้าวมากเลย ก็เลยมาอยู่ตรงนี้ The Lake Restaurant นะคะ เป็นร้านอาหารของที่สวนน้ำ ramayana นี่นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันดีกว่าว่าที่เนี่ยจะมีอะไรให้กินบ้างตอนเนี้ยโอ้โหท้องแฟบแล้วไม่มีพุงนุ่มๆเลยอ่ะ หิวมากจะจัดหนักจัดเต็มให้ดู ไปดูเมนูอาหารกันมา
วิวดูวิวดิ
วิวสวยมาก ศูนย์อาหารนี่วิวสวยมากนี่ อยากจะกระโดดลงไป
ตาย เฮ้ยมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย ข้างล่างมีก๋วยเตี๋ยวเรือมีช้างด้วย
นี่น้องเดลอยู่นี่นะหนีมาหลบลม โอ้เมนูอาหารเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้จะกินอะไรดีเนี่ย โอ้เยอะแยะไปหมดเลยเลือกไม่ถูก เดี๋ยวไปดูเมนู กินอะไรดีอ่ะ น่ากินไปหมดเลย
ให้ผมแนะนำไหมครับ
อ๋อ
สำหรับเมนูอาหาร
รบกวนด้วยค่ะ เพราะว่าเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกไม่รู้จะทานอะไร
รามายนะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นในส่วนอาหารทั้ง Asian แล้วก็เป็นของ Western แต่ที่เป็น signature เด็ดๆของเราเลยจริงๆเนี่ยก็จะมี ramayana ที่เป็นสปาเกตตี้สไตล์ครับ
ว้าว
ซึ่งใช่ซึ่งก็จะเห็นแบบว่ามีเป็นพวกซีฟู้ดแล้วก็จะเป็นสูตรซอสเฉพาะของที่เราทำขึ้นเองครับ
โอ้มีที่นี่ที่เดียวด้วย
อืมใช่ครับถ้า
เอา
เอาอันนี้นะ
<laughs> เอาเลยค่ะ
โอเคได้ครับ
เอา มีอันไหนอีกมั่งคะ
โอเค ต่อไปก็จะเป็นไก่ครับ ไก่เนี่ยเราจะมีทั้งแบบครึ่งตัวแล้วก็แบบเต็มตัว
น่ากินมากเลยไฟไก่ไฟลุก
อืม
เหมือนไก่อบโอ่งไก่อบฟางไหมคะ
ใช่ อย่างที่เราเห็นก็คือจะเป็นเครื่องเคียงเหมือนกันที่เป็นแบบว่าสูตรเราที่หมักโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีให้เลือก 2 อย่างครับสำหรับเครื่องเคียงก็คือจะเสิร์ฟพร้อมกับเป็นน้ำจิ้มแบบสไตล์แบบไทยๆ เป็นพะแนงส้มตำข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็ได้
ว้าว
อีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนครับ ก็คือจะเป็นแบบว่าฝรั่งหน่อย ก็จะมีเป็นเสิร์ฟพร้อมเฟรนช์ฟรายแล้วก็สลัด
อุ้ยมีทั้งไทยมีทั้งนอกแต่ว่ากินกับไก่ ramayana ได้เป็นไก่ที่แบบว่ากินได้ทั่วโลกเลยอ่ะอุ้ยตื่นเต้นเอาไงดีเอาไหม
เอา
เอา
เต็มตัว
เต็มตัวเลยค่ะครอบครัวนี้กินจุมาก
โอเคจัดให้เลยครับ <laughs>
เครื่องเคียงเอาเป็นเบื่อของไทยแล้วลองของนอกบ้างดีกว่านะคะเอาเป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียน
เป็นแบบ เมดิเตอร์เรเนียน
<laughs> ต้องใส่ชุดแบบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมากินด้วยไหมแล้วมีตัวไหนที่แบบขายดีแล้วแบบคนที่มาที่นี่ต้องสั่งกันเกือบทุกโต๊ะไหมคะ
โอเคไหนๆก็สองอย่างเป็นแบบฝรั่งแล้วใช่ไหมครับเราขอแนะนำแบบว่าแบบไทยๆนิดๆผสมกับฝรั่งหน่อยๆเป็น
ค่ะ
fusion food
โมฟิวชั่นอาหารฟิวชั่น
ใช่แล้ว <laughs> โอเคก็คือข้าวอบสับปะรดนั่นเองของเราใช่ดูหน้าตามันได้เลยครับ
อ๋อ ข้าวอบสับปะรด
ใช่ครับซึ่งเป็นหนึ่งในเมนู best seller ของเรา ใช่คุณสามารถเลือกได้สองอย่างครับไม่ว่าจะเป็นไก่หรือว่าเป็นกุ้งก็ได้สำหรับคนที่ชอบทานแบบไหน
เอาอะไร
เอาเป็นไก่เพราะว่าแพ้จุ้ง <laughs> งั้นเอาอันนี้อีกที่หนึ่งค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณอะไรคะ
เจเจครับผม
อ๋อเป็นผู้ดูแลที่นี่ใช่ไหมคะ
เรียกอย่างนั้นก็ได้นะ
ค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ก็ขอบคุณคุณเจเจนะคะที่มาแนะนำเดี๋ยวจะนั่งรออาหารตรงนี้นะคะ
ครับยินดีให้บริการครับ ครับผม
หิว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 
ร่มรื่นดีมาก อุ้ย
<laughs> ก็
ตกใจเลย
เป็นสาวสวยก็ต้องคู่กับดอกไม้
ไม่ถ่ายให้หรอก
อาหารมาแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
ข้าวอบสับปะรด เอ้ยน่ากินไหมล่ะ อันนี้ของแม่ฝนนะคะ <laughs> น่ารักอะเมนูที่นี่แบบมุ้งมิงมุ้งมิงไม่หมดเลยอันนี้เป็นน้ำมะนาวโซดานะ เปรี้ยวซ่าสะใจ เดี๋ยวเรามาชิม ข้าวอบสับปะรดกันดีกว่า ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ตรงนี้เลย เฮ้ยอร่อยอ่ะพี่ไนท์พี่ชิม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  ไก่ชิ้นใหญ่มาก
อุ้ยฝน น้ำมะพร้าวมา
อุ้ยน้ำมะพร้าวก็มานะคะขอบคุณค่ะ
ของป๊า
ขอชิมนิดนึงนะคะ ว่ามะพร้าวที่นี่รสชาติเป็นยังไงอุ้ยมีร่มมาด้วยอ่ะจะเสร็จน้องเดลแน่เลย
หวานไหม
เอามาล้างหน้า
เฮ้ย
<laughs> อร่อยอ่ะโอ้โหชื่นใจเดี๋ยวรออาหารครบแล้วดูกันอีกทีนึงดีกว่า
นี่ของป๊ามาแล้วสปาเกตตี้ ramayana
ฮะไปรามานะจ๊ะ
เป็น เฮ้ย ramayana ชื่อสวนน้ำนี่ เราจะมาชิมกันแล้ว ชิมน้ำก่อนเขาบอกว่า เป็นสูตรของที่นี่ ไม่เคยกินที่ไหนเลยอะ รสชาติมันจะเหมือน
มันมีที่นี่ที่เดียวอ่ะ เขามีที่นี่ที่เดียว
รสชาติมันจะเหมือน
เหมือน เดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆกินก็ได้
<laughs>
ชิมชิมขอให้ชิม เหมือน
มันจะเป็นกะทิ
อ่าฮะ
ไม่รู้อธิบายไม่ถูกเพราะว่า พูดไม่เก่งกินเก่งอย่างเดียว
สรุปอร่อยไหมคะ
อร่อย แต่ว่าถ้าคนไม่กินเผ็ดอ่ะมันจะเผ็ดนะมันจะเหมือน แกงมัสมั่นแต่ว่า คล้ายๆนะคล้ายๆเฉยๆแบบแต่รสชาติมันจะ
เป็นรสชาติเครื่องแกงใช่ไหมคะ
ไม่ขนาดนั้น ใช่เครื่องแกง
ใช่เหมือนเครื่องแกงหลายๆชนิด แต่โดยรวมแล้ว
อร่อย
โอเค
กินพร้อมกับน้ำมะพร้าว
อุ้ยน้องเขายกอะไรมาแล้วอ่ะอีกอย่างนึง
โอ้มาแล้วไก่ไก่ไก่
มาแววแมวแววมาแววมาแวว ไก่
อะไรอ่ะ
ไก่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 รามานะจ๊ะเฮ้ย
เฮ้ย
ramayana นี่
อันนี้เราสั่งเป็นแบบอะไรอ่ะ
เป็นแบบเครื่องเคียงสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน
หุยมีเฟรนช์ฟรายด้วย
ใช่น้องเดลเห็นนี่จะต้องมา หมักแน่เลยแต่ตอนนี้น้องเดลไปเข้าห้องน้ำอยู่นะคะไก่อันนี้เขาบอกว่าเป็นหมักสูตรเฉพาะของที่นี่เครื่องเคียงก็จะเป็นสลัดนะคะแล้วก็เฟรนช์ฟรายเดี๋ยวมาชิมหน่อย เดี๋ยวค่อยจิ้มต้องชิมเดิมๆก่อน ไก่ย่างถูกเขาไก่ย่างถูกหอมมันอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆชิมเหรอชิม
เป็นไง
อร่อยอ่ะ เนื้อนุ่มมาก อร่อยมากไม่ไหวแล้วขอตัวไปกินก่อนนะคะอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะมาที่นี่นี่กะจะมาเที่ยวมาออกกำลังกายนี่สงสัยได้ความอ้วนกลับไปแทนแน่ๆเลยอ่ะอร่อยอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วกิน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 จะกินให้หมดเลย